กินเสร็จแล้วไปไหนป่ะวันเนี้ย
ไปดิแต่งตัวแล้วเนี่ย
ไปไหน
บ้านเพื่อนไงที่เดิม สี่ทุ่ม
ซื้อเวลาหน่อยได้ไหม
ซื้อไปทำอะไรวะเวลา
สองร้อยอะ
อือหือ เติมน้ำมันได้สองลิตรมั้งปัจจุบันเนี่ย
สามร้อย
โอ้อันนี้ ชั่วคราวปะเนี่ย จ้างเป็นโสเภณีเลยบ้าบอ
ห้าร้อย
โอ้ย เก็บเงินไว้ทำหายเถอะห้าร้อยอ่ะ
แปดร้อยอะ
ให้ได้ไปเจอเพื่อนเถอะ
พันหนึ่งขาดตัว
พันหนึ่งนี่ ให้เต้ยทำอะไรมั่ง
ทำทุกอย่างอะ
โอ้โห ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้ม
พันห้า
โอ้ย ฝีมือไร้เทียมทานระดับจอมยุทธ น้อยไป
สองพันไปพอขาดตัวละ ได้รองเท้าเป็นคู่เลยนะมึง
คืนนี้คืนเดียวนะยอมคืนนี้คืนเดียวนะ
ใช้คำว่ายอมเลยเหรอ
ยอมไอ้เงินสองพันไม่ได้เห็นแก่เงินหรอก
รีบไปอาบน้ำเลย
ขอกินแป๊บนึงเดี๋ยวกินสเต็กหมดก่อน เดี๋ยวล้างปากอมฮอนให้เลย
แปรงฟันด้วย
เออเดี๋ยวอมฮอนแล้วแป๊บแป๊บแป๊บเลย
<laughs>
เย็นเย็นเลยเย็นเย็นสะดุ้งปึ๊ดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>